หนูกดสุ่มมาคนเดียวเว้ยมาสี่ มาคนเดียวนี่แหละแล้วก็มาหาข้างหน้าเอา หนูบอกว่าหนูเล่นไม่เป็น
ไม่มีมอไซค์
Marked a location.
เฮ้ยรถซ้ายซ้ายซ้าย
Watch out!
เนี่ยวิ่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เจอ
โดดอยู่เนี่ย
ซ้ายซ้ายซ้ายรถจอด มีนอนอีกมั้ง เฮ้ยไฟฟ้า หมดเหรอ
ตัวหนึ่งไม่หายตัวหนึ่ง เมืองน้ำหรือเปล่าวะมันยังข้ามมาไม่หมด ไอ้ดับเหรอ ไงโอ้เครื่องตายแล้วเอ้ยมันเก็บไอ้ดับกัน เอายิง
โอ้ยสองคัน โอ้30 นัด ไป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 บ้านไปบ้านชนบ้
จอดบ้าน
าน เออไปชนบ้าน
Head toward this point.
มันมีสองคัน เอาคันที่เพื่อนก่อนก็ได้ไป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 ตามเพื่อนก่อนเบอร์สองอะ
เอก คันไหนอะ
เบอร์สองอะตามไปเลย เออ เพราะมันมีสองคัน น็อกสอง แต่ตรงนู้นอะตรงบ้าน
ไหนวะน็อกตรงไหนอะ
บ้านเนี่ยบ้านเลยบ้านแล้วบ้านเลยไป
Marked a location.
เอาคิดว่าตรงนี้น็อก
บ้านเลย ก็น็อกแล้ว
เนี่ยเอามันดิ
ชนแล้ว หมดตีเลยคนเดียว
หมด โคตรวาร์ปเลยแม่ง
เฮ้ยพี่ ข้างล่าง นี่ข้างล่างนี่ตรงนั้นตรงนั้น
Watch out!
ตรงไหนวะ
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นเลยที่
Watch out!
mark อะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นระเบิดแล้ว
มาชุบหน่อยเบอร์สี่ ไอ้กุ้งเดินคนเดียวนะ
โอ้ย
โดนซ้ำนะ
ซ้ำด้วย
บอกไม่ทัน
มาซ้ำแล้วโอ้
ใครจะไปช่วยได้น็อกกันหมดเนี่ยมาชุบหน่อย
ก็จะเดินเอาก่อน
กับใครบอกใครก่อนล่าสุด หนูก็น็อกอยู่
ไม่ได้เล่นอีกแล้วไม่ได้ยิงคนด้วย
ตรงนี้ นอน
เออ ตัวเดียว
นอนจากไหนวะไอ้เหี้ยนี่
มันนั่นแหละมันวิ่งมา
ก็มันตัวน็อกไม่ใช่เหรอ
ตัวนกอะไรมันนกสามเลยไม่ใช่เหรอ
ก็น็อกสามน็อกสี่แล้วไม่ใช่เหรอตรงเนี้ยสามเองเหรอ
นกสามเออเนี่ยเฮ้ย คนละตัววะ
ชุบนาย มาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าไปซ้อนกันนะ เออมาเอง
มันคนละตัวกันมันคนละตี้
ดึงหน่อยดึงหน่อยใช่มันคุณภาพ
นะก้อย เพื่อนเห็นเป้านั่นน่ะซ้ายมืออะหลังกระท่อม
ไป ถือสโมกไม่ได้มันต้องถอยมาอีกเพื่อน เออตรงนี้แหละได้อยู่
เพื่อนปล่อยมันตายเลย มีเรื่องเยอะ
<laughs> หนูบอกแล้วมันคุณภาพ
มันคนละตี้กัน
ก็ใช่ไงมันตอนแรกมันหมดเลย
ใช่ ยังไม่หมดไอตัวตีแรกอะ ล้มสามคิดว่าไอ้นั่นตัวนั้นตัวสุดท้าย
มันอยู่ไหนก่อนข้างล่างใช่ไหม
เออน่ะกระท่อมเอ้ยนี่หน้าเพื่อนเรา ตัวล้ม
เว้ยหลายตัว
โอ้ย
ถอยก่อน
ตรงกระท่อมก็มีอ่ะ
ถอยก่อน
ก้อยถอยมานี่ก้อย
หลายตัว
เออตรงนั้นงูมั้งมันมีชุดพรางด้วย ไอตัวล้ม
เหลือตัวนี้ตัวเดียวปะเนี่ย
ไม่ใช่ตัวเดียวดิเหลืออีกสองตัวมั้ง มันมีชุดขาวด้วยชุดหนึ่ง ไอชุดพรางน่าจะงูไอชุดพรางไอตัวล้มเนี่ยมันขับรถแล้ว หนีแล้วมั้งเนี่ย มันล่อซื้อหรือเปล่า
หลอกล่อหรือเปล่า
เออมันล่อซื้อให้ชุดพรางเนียน
เฮ้ยตรงนู้นมีตัวเคาะ
รถ ที่ลังมา
ห้องน้ำ
Watch out!
โอ้สามตัว
โดนปะวะ
เอดับ
ยังอยู่เด็กเคียน
ว่าแล้วมันต้องหลอกล่อ
Watch out!
เอ้ยมันโดนหลังเข้าหรือเปล่าวะตีโป
Watch out!
นะวะ รถอะ
นะเห็นว่า เอดับ
แน่นอน
อะไรกัน เอาหัวดิเอาหัวดิ
ขึ้นมาแล้วเพื่อน
โอ้ตายตายตาย
เพื่อนเราขอกินยาก่อน
เราต้องเอาหลังเนี่ยอย่าไปมองไอ้ตัวไกลเอาตัวใกล้ก่อนเนี่ย
โอ้ยสัตว์เอ้ย อย่าเสือกอุ้ย
อย่าโลกดีก้อย
เลื่อนหนู ไปหมดแล้วเนี่ย มันอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยบนยอดนี่แหละ ยอดพุ่มเนี่ยเออแถวๆนั้นแหละ เออเนี่ยเลาะซ้ายไปก็ได้เนี่ยเลาะซ้ายไป เออนี่แหละแม่งู เดินเลยเหลือตัวเดียว
Watch out!
โอ้ยโดนโดนโดน
มันน็อกข้างล่างน้อง
AW นะ โดนนะ ตายแล้วตายแล้วเพื่อนตรงนั้นอ่ะ
มันโดนไอ้ดับ หลังมาอีกไอ้ก้อยมันยังไม่เคลียร์ ข้างๆพุ่มก้อย มันเหลือตัวหนึ่งอ่ะ
No.